คืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่นะคะ เปิดประตูเข้ามาเราได้ห้อง 4 เตียง เป็นเตียง2ชั้น เป็นโซฟาค่ะ แล้วก็ ก่อนจะออกจากห้องก่อนเราจะเช็คอิน อยู่ที่นี่เราต้องทำความสะอาด เขาก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นให้นะคะ มีตู้ไมโครเวฟให้ใช้ มีเตาให้2หัว มีน้ำร้อนน้ำเย็น ที่ต้มกาแฟแบบว่ากาแฟสด ที่ต้มน้ำร้อน มีอุปกรณ์ทำความสะอาด มีหม้อ มีเขียง มีกระทะให้ค่ะ แล้วก็มีจะช้อน แล้วก็มีด ที่เปิดไวน์ มี จัดว่า ทำกับข้าวได้เลยค่ะ แล้วก็มีจานให้ ตู้นี้ก็แก้วไวน์ ถาด แก้ว ราคา 1,500 ต่อ1คืนค่ะ มีโต๊ะให้นั่งกินข้าว มีทีวี มีพัดลม เปิดมาห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำเล็กๆน่ารัก มีที่อาบน้ำ แต่เราต้องทำความสะอาดก่อนเราจะออกจากตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมี เช็ค list เช็ครายละเอียดให้เราเช็คว่า เราทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างของทุกอย่าง ต้องตามรายการเขาค่ะ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย กฎเขาค่ะ นี่ดีนะคะ Thita พกมาม่ามา หิวแซ่บๆได้ไก่ย่างค่ะ ลูกชายเขาเอารถไปกลับไปทางบ้านไปเป็นกรรมการฟุตบอล Thita ก็อยู่ตรงนี้คนเดียวเดี๋ยวลูกชายขับกลับมาก็ประมาณ2ชั่วโมง เดินทาง2ชั่วโมงครึ่ง เขาจะกลับมาช่วงเย็นค่ะเราค่อยออกไปหาอะไรกินกันค่ะตอนนี้ก็กินมาม่ากับไก่ย่างไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้เห็นหน้า Thita ทำคลิปก็ถ่ายให้ชมแต่วิววันนี้เราได้ที่พักเมื่อคืน Thita นอนเต็นท์ค่ะวันนี้เราได้ที่พัก วันที่3คืนที่3แล้วค่ะ เราก็ มีรถคัน <laughs> เอาของใส่รถมาแล้วก็เราก็ไปของเราเรื่อยๆชอบตรงไหนเราก็พักมีที่พักตรงไหนเราก็พักนอนค่ะไม่มีเราก็ โทรหาเจ้าของบ้านเมื่อคืนนี้ เสร็จแล้วที่พักเขาเต็มแล้วเขาก็ปิด ออฟฟิศแล้ว4 ทุ่มแล้วค่ะ Thita ก็เจ้าของบ้านเขาใจดีลูกชายบอกว่าขอปักเต็นท์ได้ไหมเขาก็บอกว่าเธอจะปักกันได้แต่ปักตรงลานจอดรถไม่ได้มันดูไม่ดีเขาให้ไปปักหลังบ้านก็โชคดีไปค่ะเสียค่าเต็นท์แค่100เดียวคนสวีเดนเขาก็ใจดีนะคะเป็นความโชคดีไม่งั้นต้องขับรถกลับบ้านแล้วก็มาใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามากินไก่ย่างกับ มาม่าต้มยำกุ้ง มาม่าต้มยำกุ้งช่วยชีวิต ชาวไทยได้เยอะเลยค่ะเวลาไปไหนๆแซ่บซดน้ำร้อนๆไม่ได้กินน้ำแซ่บๆมาหลายวันไม่เหมือนอยู่บ้านนะคะอยากกินอะไรก็ได้กิน เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างนอกกันค่ะมาค่ะ มากินมาม่ากันค่ะเพื่อนๆ แล้วไก่ย่าง อร่อยค่ะ ชื่นใจได้ซดน้ำเปรี้ยวๆเค็มๆ ไก่ย่างกับขนมปังค่ะ ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว มาเที่ยวก็ลดความอ้วนไปในตัวค่ะ <coughs> อืม ชื่นใจ โซดารส5ล่อนรสราสเบอร์รี่กับ รสทับทิมค่ะ หิว <laughs> กินขนมปังเลยน้ำซุปมาม่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็เป็นโซฟาเวลานั่งปกติ และเวลาเราจะนอนเราก็เอาอันนี้ขึ้นนะคะ ก็จะคว้างขึ้น ที่นอนก็จะคว้างขึ้น เขาก็จะมี ให้เรา ดึงตรงนี้ไว้ เราก็นอนตรงนี้ได้ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาผ้าของเราที่เตรียมมานะคะ ปลอกหมอน ผ้าปูที่นอน ปูค่ะ อันนี้เขาก็ ให้เรา แต่ว่าเราก็เอาของเรามา เอาผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนค่ะ ที่ สวีเดนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้แหละค่ะ แตกต่างจาก อะไร ที่บ้านเราเขาเรียกรีสอร์ทแตกต่างกันค่ะ นี่กินไอติมกันค่ะเพื่อนๆ เรากำลังจะเดินไป ดูที่เล่นน้ำค่ะ น้ำใสๆค่ะ เขาก็จะพายเรือเล่นนะคะ นี่ ทุ่มกว่าแล้วนะคะ น้ำก็เย็นนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาก็เพิ่งขึ้นกัน จากน้ำค่ะ เป็น สถานที่ตรงนี้ไม่วุ่นวายเงียบสงบดีค่ะ มีแต่ครอบครัว มานั่งเล่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกชายมาถึงเราก็จะไปกินข้าวที่ร้านอาหารกันค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งเล่นชิลๆ
Men tjejen fortfarande gråter där borta.